ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาฟังนิทานกันเรื่อง ลูกหมูสามตัว สำหรับหนังสือนิทานเล่มนี้นะคะ เอ่อ ออกแบบมาเพื่อช่วยเด็กเล็กๆนะคะ ที่กำลังเรียนให้หัดอ่านหนังสือแล้วก็ เอ่อ มีสมาธิในการฟัง แล้วก็ช่วยกระตุ้นทำให้เกิดการรักการอ่าน ค่ะ เรามาฟังกันเลยนะคะ หนังสือเล่มนี้เป็นของ เอ่อ บริตคิดนะคะ ลูกหมูสามตัว ถึงเวลาที่เจ้าต้องสร้างบ้านของตัวเองแล้วนะ แม่หมูบอกลูกหมูน้อยทั้งสามตัว ลูกพร้อมที่จะดูแลตัวเองกันแล้ว หมูน้อยทั้งสามกอดแม่หมู และออกจากบ้านไปเผชิญโลกกว้าง หมูน้อยตัวแรกสร้างบ้านจากฟาง หมูน้อยตัวที่สองสร้างบ้านจากไม้ หมูน้อยตัวที่สามสร้างบ้านจากอิฐ หมูน้อยทั้งสามตัวใช้ชีวิตอย่างมีความสุข จนกระทั่งวันหนึ่ง มีหมาป่าหิวโซ ผ่านเข้ามาในเมืองที่มีลูกหมูอาศัยอยู่ เจ้าหมาป่าได้เดินไปที่บ้านของหมูน้อยตัวแรก และพูดขึ้นว่า หมูน้อยเอ๋ย เปิดประตูให้ฉันเข้าไปเดี๋ยวนี้นะ แต่หมูน้อยบอกหมาป่าว่า โอ้ ไม่ได้หรอก คุณหมาป่า ผมให้คุณเข้ามาไม่ได้หรอกนะ หมาป่าจึงพูดขึ้นว่า ถ้างั้น ฉันจะเป่า และเป่า แล้วก็เป่า จนบ้านของเธอพังเลยล่ะ ว่าแล้วเจ้าหมาป่าก็สูดลมเข้าไปเต็มปอด แล้วก็เป่าออกมาสุดแรง จนบ้านฟางของหมูตัวแรกพังลงมา แต่หมูน้อยได้วิ่งไปที่บ้านของพี่สาว แล้วก็ปลอดภัยจากเจ้าหมาป่า เจ้าหมาป่าก็วิ่งไปที่บ้านของหมูตัวที่สอง และพูดขึ้นว่า หมูน้อยเอ๋ย เปิดประตูให้ฉันเข้าไปเดี๋ยวนี้นะ แต่หมูน้อยบอกหมาป่าว่า โอ้ ไม่ได้หรอก คุณหมาป่า เราให้คุณเข้ามาไม่ได้หรอกนะ หมาป่าจึงพูดขึ้นว่า ถ้างั้น ฉันจะเป่า และเป่า แล้วก็เป่าจนบ้านของเธอต้องพังเลยแหละ แล้วเจ้าหมาป่าก็สูดลมเข้าไปเต็มปอด แล้วก็เป่าออกไปสุดแรง จนบ้านไม้ของหมูตัวที่สองพังครืนลงมา แต่หมูตัวแรกและหมูตัวที่สองก็ได้วิ่งไปที่บ้านของพี่ชาย แล้วก็ปลอดภัยจากเจ้าหมาป่า เจ้าหมาป่าไปวิ่งไปที่บ้านของหมูตัวที่สาม แล้วก็พูดขึ้นว่า หมูน้อยเอ๋ย เปิดประตูให้ฉันเข้าไปเดี๋ยวนี้นะ แต่หมูน้อยบอกกับหมาป่าว่า โอ้ ไม่ได้หรอกคุณหมาป่า เราให้คุณเข้ามาไม่ได้หรอกนะ หมาป่าพูดว่า ถ้างั้น ฉันจะเป่า และเป่า แล้วก็เป่า จนบ้านของเธอต้องพังเลยล่ะ และเจ้าหมาป่าก็สูดลมเข้าไปเต็มปอด แล้วก็เป่าสุดแรง แต่บ้านอิฐก็ยังยืนหยัดมั่นคง เจ้าหมาป่าลองเป่าอีกครั้ง แล้วก็ลองอีกครั้ง ครั้งแล้วครั้งเล่า จนหมาป่าเริ่มเหนื่อยอ่อน แต่ก็ไม่สามารถเป่าให้บ้านอิฐพังลงได้ เจ้าหมาป่าพยายามหลอกล่อหมูน้อยทั้งสาม
โอ้ ได้โปรดเถอะหมูน้อยเอ๋ย ฉันเป็นยายแก่ที่กระหายน้ำ เปิดประตูให้ยายเข้าบ้านพวกเธอหน่อยจะได้ไหมล่ะ
แต่หมูทั้งสามตัวรู้ความจริง และล็อกประตูอย่างแน่นหนา เจ้าหมาป่าแอบเดินไปรอบๆบ้าน ตืดดตืดดเอ๊ะ อืม เพื่อจะมองหาทางเข้าไปในบ้านของหมูน้อย แล้วมันก็เงยหน้าขึ้น มันเห็นปล่องไฟ และรีบปีนขึ้นไปบนหลังคา หมูสามตัวอยู่ในบ้าน และได้ยินเสียงหมาป่าอยู่บนหลังคา พวกเขาได้รีบนำหม้อใส่ไฟ ไปตั้งน้ำ ใส่น้ำไปตั้งไฟ และรอเจ้าหมาป่า เจ้าหมาป่ากระโดดลงมาทางปล่องไฟ และก็ตกลงไปบนหม้อน้ำเดือด โอ้ย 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 ร้อนจริงๆ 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 เจ้าหมาป่าร้อง และกระโดดออกจากหม้ออย่างรวดเร็ว แล้วก็รีบปีนกลับขึ้นไปบนทางปล่องไฟ แล้วก็หายวับเข้าไปในป่า หมูน้อยทั้งสามทำให้เจ้าหมาป่าตกใจกลัว จนมันไม่อยากกลับไปที่เมืองนั้นอีกเลย และเจ้าลูกหมูทั้งสามตัว ก็อาศัยอยู่ในป่าแห่งนั้นอย่างมีความสุข จบแล้วค่ะสำหรับนิทานวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ